สวัสดีช่วงเที่ยงๆนะครับ เราอยู่กันที่ สะพานบายพาสแยกเข้ามอเตอร์เวย์นะครับ วิวบรรยากาศนะครับ รถตู้คอนเทนเนอร์ก็เยอะนะครับ วันนี้เรามาชมขบวนรถสินค้ากันนะครับ ช่วงเที่ยงๆนะครับ ก็จะมีด่วนดำนะครับ มี556จากหนองคายนะครับ ไว้มาชมกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยนะครับ สะพานนี้ก็สวยนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์เยอะนะครับ เป็นสะพานบายพาสนะไป แหลมฉบัง ไประยองไปมาบตาพุดไปอะไรได้นะครับเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมขบวนรถสินค้ากันนะครับผม มีขบวนรถสินค้านะครับ น้ำมันดิบนะครับขบวนที่638นะครับ บึงพระแหลมฉบังนะครับ ไปแล้วครับน้ำมันดิบ638บึงพระแหลมฉบังครับ ผ่านสะพานมอเตอร์เวย์นะครับผมสะพานบายพาสนะครับชลบุรีนะครับ มีขบวนรถสินค้าที่845นะครับ เปิดไฟแพบๆมาเหมือนกันนะครับ โอ้ อ้าวถ่ายรถไฟครับผมถ่ายผิด อีเวอรี่กรีนครับ โอ้ เขียวแดงเขียวแดงนะครับ ไปแล้วครับขบวน 845 นะครับ Evergreen นะครับ ผ่านสะพานไฟฟ้าชลบุรีนะครับผม เข้าแกรนด์แคนยอนนะครับ ต่อกันด้วยขบวนรถสินค้าที่ 556 นะครับ หนองคายท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ผ่านสถานีชลบุรีมาแล้วนะครับ เฮ้ย ได้หมีนะครับผม เฮ้ยหมีได้ไงครับเนี่ย ได้ CSR นะครับ ไปแล้วครับ 556 หนองคายท่าเรือแหลมฉบังได้ CSR 5110 นะครับ ขบวนสินค้าที่ 856 นะครับ แหลมฉบัง ICD ลาดกระบังนะครับ ไปแล้วครับขบวนสินค้าที่ 856 นะครับ ปลายทาง ICD ลาดกระบังจากท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เข้าสถานีรถไฟชลบุรีนะครับ